สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งพี่น้องครับมื้อนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วเด้อครับลอยเลาะมื้อนี้หนีตัดอ้อยพี่น้องครับมาหากินทางอำเภอชุมแพครับได้ข่าวว่าพี่น้องทางชุมแพเพิ่นก็มีควายงามหลายคือกันครับมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีครับมาพ้อแล้วอีกคอกหนึงพี่น้องครับก็สิขออนุญาตถ่ายคลิปไปให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมได้รับชมคือเก่าล่ะครับก่อนอื่นเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็ไปหาเจ้าของแล้วก่อนเลยพี่น้องครับนี่เจ้าของเราพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อแนะนำชื่อท่านผู้ชมรู้จักแน่
ผมสมคิดแทงแสงครับ อยู่วังหูกวางตำบลหนองไผ่อำเภอชุมแพขอนแก่นครับ
นี่ครับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่บอกครับหรือเลี้ยงจะโดนแล้ว
มือ มือใหม่ครับผมก็สิหัดเรื่อง
โอ้ มือใหม่
ประมาณว่าถึงปีดีดอกครับ
เลี้ยงบ้านได้เท่าหรือนี่เอิ้นคุณพี่ก็ได้ดอกเนาะครับเนาะ
ครับว่าเป็นอย่างครับ
นี่ครับเบิ่งพี่น้องตอนนี้มีควายจากโตครับ
มีอยู่สี่ตัวครับ แต่ว่าแม่ใหญ่ก็มีตัวเดียวหนึ่งดอกนอกนั้นก็มีแต่ควายน้อยครับ
อืม ตัวเดียว เลี้ยงได้ปีกว่าว่าดีครับ
ครับประมาณปีนี่แหละครับ
คิดจังไดครับเขาอยากเลี้ยงควายงามน้ำเพิ่นให้ถามก่อนเนี่ย
ก็แบบว่าเหมือนเฮาลูกชาวนาเนาะ
ครับ
เกิดมาก็เห็นควายเห็นงัวรถก็ได้กลับมาอยู่บ้านก็เลยคิดว่าเอามาใส่คอกไว้สิบ่ดีบ่ซั่นว่า
ครับ โอ้ห้องก็มาอยู่บ้านบ่ครับเนี่ยเจ้า
รอบปีมา ครับเฮาก็สิมาอยู่บ้าน
เอามือใหม่แท้ๆว่าซั่นครับ
ไม่ไม่คักๆเลย
แต่ก่อนเฮ็ดงานอยู่ทางใดครับแต่ก่อน
ว่างได้ครับ
แต่ก่อนเฮ็ดงานอยู่ไส
โอ้ผมไปเฮ็ดงานอยู่ทางชลบุรีครับ
โอ้ก็เลยเกษียณเจ้าของออกมา
ครับผม
มันอิ่มโตเด้เนาะมันบ่ <laughs> ก็เลยคิดเห็นควายงามก่อนเลยมันบ่ครับ
ครับ ก็
เปิดแรงบันดาลใจหรือว่าคิดมาตั้งแต่ตอนเฮ็ดงานพุ่น
ก็คิดเนาะเหมือนเฮาเด็กน้อยก็ได้เลี้ยงกลับมาอยู่บ้านก็พอดีก็มันว่างๆก็เลยหาแนวมา
ครับ เลี้ยง
ให้เจ้าของมีงานเฮ็ดแหน่ซั่นดอกอะเนาะ
ให้เจ้าของลำบากกว่าเขาติ <laughs> เพิ่นว่าซั่นว่าลางคนเพิ่นบ่มักอดผู้เพิ่นมักเพิ่นบ่ว่าซั่นเด้ควายเงินล้านเด้มันบ่ซุมื้อนี่เนาะ
แม่ ครับผม
จับจุดเที่ยแรกเลยติครับสี่ตัวเนี่ย
ครับเที่ยแรกเลยครับ
เนี่ยโอ้ตอนนี้มีควายสี่ตัวเป็นระดับใดแล้วครับของเจ้านี่
ก็หอกก็สิบ่ทันได้พัฒนาดอกครับ ลูกก็หอกก็สิทับ
ก็
ไอ้
เริ่มพัฒนาพุ่นน่ะเริ่มพัฒนาแล้ว
ก้าวเจริญครับ ครับแม่
แม่เพิ่นนี่เด้ครับสูงหลายปานใดเนี่ยคือใหญ่
แม่สูงร้อยสี่สิบสี่ครับสี่สามสี่สิบสี่
พุ่นน่ะโอ้ยคักก็พัฒนาพุ่นโอ้คันแม่ระดับนี่แม่เบิ่งแน่โอ้ได้ลูกพร้อมดีครับนั่นลูก
ครับ ลูกก้าวเจริญครับ แต่ว่าหากเป็นตัวผู้เนาะ
โอ้ลูกสายเก้าเจริญ
ครับผม
แต่ว่ามื้อนี้บ่มีทันโตอยากขายดอกมันบ่
บ่ครับก็
พุ่นน่ะพี่น้อง
ให้ให้เบิ่งอีกไหมจักหน่อยเนาะ
<laughs> ครับเบิ่งลูกซ้ายเก้าเจริญนู้พี่น้องอยู่ไกลๆพุ่นเจ้าเอิ้นมาดู
เออ บักลามานี่ดู
อ้อเออเอิ้นว่าโชว์กล้องด้วยพุ่นว่าหันคือโชว์ดี
มา มาขุมทรัพย์มา มาเร็วๆๆยิ้มแป้นเลย
เชื่อ เชื่ออีหยังก็
มาขุมทรัพย์ครับ
โอ้ขุมทรัพย์เบิ่งนู้พี่น้องต่อไปอาจจะเห็นเพิ่นย่างในสนามได้ครับนี่โอ้ลูกเก้าเจริญนี่แสนลูกเนาะครับเนาะแม่เพิ่นนี่เด้ครับมีเราบ่
แม่เป็นเพิ่นว่าเราอุทัยซั่นผมก็ไปเอามาแต่หนองบัวลำพูเนาะ
โอ้ สายอุทัยติ
ครับว่าสายอุทัย
ก็สิบ่แม่นอยู่บ่คันสูงร้อยสี่สิบสี่ปานนั้นแหม ถั่วครับเบิ่งดูเบิ่งลูกซ้ายเพิ่นเด้อเพิ่นได้ลูกตัวที่ใดแล้วครับรุ่น
ตัวนี้คือที่ประมาณตัวที่สี่แล้วล่ะครับเนี่ย
ตัวที่สี่จีเนี่ย
ครับ
อ่าคันคันแม่นตัวแม่นี่จังๆมันว่า ตัวผู้ก็คันงามก็ขายน้ำเชียได้คือเก่าละ
ถอยล่ะถอยถอย
เพิ่นห่วงลูกว่าซั่นละว่า
ห่วงลูก ถอยถอยลูกถอย
ห่วงลูกสายหลาแล้วหลายพี่น้องไอ้พุ่นน่ะพู
ถอยออมทรัพย์ถอยถอยถอยออมสินบ่แม่นออมทรัพย์
แม่ออมสินลูกออมทรัพย์ติ
ครับ ลูกไอ้ ขุมทรัพย์ครับ
โอ้ลูกขุมทรัพย์อ๋อโอ้เราตั้งซื้อคือแม่นซื้อมาน้ำเพิ่นนี่ก็ตั้งเอาเองก็
ครับ ตั้งมาตั้งอยู่นี่แล้วครับ
โอ้เอามาอยู่โดนแล้วแม่นบ่ครับปีกว่าเริ่มแรกหมดแล้วเนาะ
ครับ ปีครับขวบปีครับ
นี่มาคลอดน้ำเจ้าติครับเพิ่นได้จากเดือนเนี่ย
สองเดือนครับสองเดือนวันวันที่สิบห้านะครับ
ป้าสองเดือนแม่พี่น้องเกี้ยงคนลนอยู่ ต่อไปบ่แน่เด้ครับคันเรามักโชว์เราก็สิเอาไปเดินสายได้คือกันเด้เนี่ยพี่น้องเลย เกี้ยงคนลนอยู่แม่ครับเบิ่งแข้งขาดูคุณ <laughs> ผู้ใดอยากได้ค่อยมาตามจีบน้ำเราเด้อครับตอนนี้เราว่าเราบ่ขายให้ชมไปก่อนแต่ที่
เออเจ้าลูกเก้าเจริญ
โอ้ลูกเก้าเจริญเด้พี่น้องแต่ว่าแม่เพิ่นบ่ทันทับอีกแม่นบ่ครับ
ทับไม่แล้วครับถ้าวันวันที่สิบเก้านะครับ
ได้พ่อใดไว้อีกครับบัดนี้
พอเจ้าไม่ครับ
โอ้ เราเล่นแต่สายยังใหญ่เลยด้วยสันนี้เนาะแม่สูงร้อยที่สี่กับลูกว่าต่ำก็ร้อยห้าสิบปุ่นแล้วคนลูกสาวอ่ะ
โอ้ยเป็นจังบุญเนี่ยเนาะ
ตัวละร้อยห้าสิบเจ้าก็ได้เป็นล้านหมดแล้วต่อไป เดี๋ยวปีหน้าค่อยสิมาอัปเดตให้เจ้าไม่ดอกอย่าเฝ้าขายไปเกลือค้าได้ลูกแม่ผมสิมันเลี้ยอยู่มันใกล้บ้านเนาะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวแม่นางแม่นั่นอยู่ไปสันมัน ข้อกระเฮ็ดแบบง่ายๆดูดีมีระดับอยู่ได้ละเนาะพุ่นน่ะมุงโลพุ่นน่ะ
แบบง่ายๆคอกคอกบ้านๆนะ
ครับแข็งแรงอยู่ครับ โอ้ตัวนี้เด้อครับลูกเต้าเราได้มางามคือกันตัวนี้นี่
อันนี้ก็ลูกเก้าคือกันครับเนี่ย
ลูกเก้าเจริญลูกสาวตี
ครับลูกสาวครับ
ตาเพิ่นเกิดจากแม่ใดครับแม่เพิ่นสูงบ่
แม่สูงร้อยสามแปดครับออกมาตั้ง้แต่ห้าเดือน
โอ ว่า
อันมาก็
บ่ทัน
ยังน้อยๆอยู่อดนมเนาะ
บ่ทันเซานมไปเอามาเลย
ครับ
โอ้มีขวัญอยู่หน้าผากดีเทิงพุ่นน่ะพี่น้องเลย ลูกสาวเด้เนี่ยตอนนี้เพิ่นสูงหลายปานใดได้วัดจากเทียบ่
เยอะ ประมาณร้อยสามสิบครับ
เนี่ย
ครับ
ตาเจียงโคลนได้ยาวได้ใหญ่ลูกเก้าเจริญ
ปีสามเดือนสี่เดือนครับ
เจ้า เจ้ามีความชื่นชอบส่วนตัวที่มักเก้าเจริญนี่เจ้า
ยามมื้อแลงก็มาบอกน้องเขาเสมอ
โอ้มักเก้าเจริญหลายเนาะ
ครับ
ลูกนี่ก็เก้าเจริญมันสิเอาไม้ ตรงนู้นก่อนนะครับเบิ่งโลหวังลูกสาวลาแล้วหลายอันนี้ก็ลูกสาวอีกคือกันตี
ครับอันนี้ลูกสาวของ
อืม
พ่อ ไอ้สร้างอุดรครับ
โอ้เล่นแต่ของใหญ่บ่ด้วยบ่ธรรมดาด้วยเนี่ย ก่อนสิเลี้ยงนี่ศึกษามาโดนบ่ครับคือเล่นแต่พอพันธุ์ดังๆแท้
ก็ ก็ศึกษาอยู่ประมาณสามสี่เดือนครับ
โอ้ก็เลยเบิ่งใน YouTube เบิ่งในนี่ล่ะแม่นบ่
ครับ
เราก็มาเฮ็ดคอกก่อนเลยแม่นบ่เนี่ย
เฮ็ดคอกไว้ค่อยไป
อืมคอกสามห้องนี่เบิดงบหลายปานใดครับเนี่ย
เอ้า ก็ ที่ประมาณหมื่นเศษๆนี่แหละครับ
แต่ว่าเฮ็ดเองแม่นบ่
ครับเฮ็ดเองบ่มีค่าสร้าง
ซื้อแต่ของมา ซื้อโลซื้อเหล็กมาเนาะ
ครับ
เขาเป็นสร้างเก่าเด้พี่น้องครับพุ่นเบิ่งเบิ่งตัวนี้ดูเบิ่งสาวซ้ำน้อยมาอีกแล้ว
คอกอยากจืนแน่เนาะบ่ได้เมียนในมัดอันหยัง
ครับ ทางมันนี่ล่ะอัตลักษณ์ธรรมชาติ ตัวนี้ได้จากเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณหกเดือนครับหกเดือนกว่าครับ
หกเดือน บ่ทันเซานมก็ไปญาติเพิ่นมาอีก
ไปญาติมากำลังจอยหอกกระเสี่ยวมาวังส้องอาทิตย์นะครับ
โอ เอาของก็มา
ครับ
ตัวนั้นจากปีแล้วก็สนะ
ตัวนี้ปีสี่เดือนสามเดือนกว่าสี่เดือนแล้วครับ
ปีสี่เดือนตัวนั้นก็บ่ค่อยย่านคนดอกเนาะแม่นบ่
ครับ
เอามามาใกล้ๆมาโชว์งามๆดูเนี่ยเบิ่งอัตลักษณ์มาเต็มบ่เนี่ย บ่ปล่อยเลี้ยงจากแค่ที่ครับให้แต่อยู่ในคอก
ปล่อยยามมื้อแลงซุมื้อครับบ่ายสามบ่ายสี่โมงก็ปล่อย
อ๋อ ปล่อยแต่ยามมื้อแลง
ครับ
เห็นบ่พี่น้องเลี้ยงควายซุมื้อแดดก็บ่ได้ตากเด้นอนถ่ากินอยู่ในคอกอย่างเดียว <laughs> มันบอกมันดี แล้วการอยู่การกินเพิ่นนี่ครับเน้นจังได๋เฟียงแห้งน้ำทงน้านี่ติ
เฟียงแหน่แล้วก็หญ้าแหน่ครับหญ้าหญ้าเขียวหญ้าสด
โอ้ หญ้าเขียวปลูกมีแปลงหญ้าอยู่
ครับมีแปลงหญ้าครับ
พวกอาหารเสริมได้มีบอกคือมีแต่ก้อนแก่แล่นี่ไหม
ก็มีพวกไอ้หัวอาหารครับหัวอาหารกับห้ำห้ำมื้อละสองถ้วยต่อตัวแล้วก็หัวอาหารก็แค่มื้อละถ้วยยามมื้อแลงก่อนนอน
โอ้ โอ้ เนาะมันควายน้อยอยู่เนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็เลี้ยงลูกให้นมลูกอยู่เนาะต้องบำรุงมันดีๆมันจะได้ออกลูกดีๆ
ครับ
ทั้งผสมแล้วเลี้ยงลูกในท้องพร้อมเลี้ยงบักเปล่าซ้ำน้อยนี่อีกกินนมแม่อยู่เด้นี่พี่น้องสองเดือน
สองเดือน
กินดูพร้อมเด้อซ้ำเนี่ยเนาะ
สองเดือนวันที่สิบห้า
คันกินดูๆจังสิใหญ่ไว้ได้หรอครับเพิ่นว่าเนี่ยคันกินนมแม่ดีๆเดี๋ยวลูกใหญ่เข้าเน่าเข้าเน่า
อ๋อ
ให้ห้อยก็สิมาจีบเจ้าแล้วเห็นควายงามเพิ่นจะไปปั้นราคา
ก็
เลี้ยงมาเป็นปีนี่เป็นได้หน้าดีบ่คือว่าท่านได้ท่านได้ซื้อมาขายไปจากเทียบ่หรือมาซ้ำนี่อยู่ซ้ำนี่เลย
ครับมาซำนี้แหล้วครับปกติอันนี้ก็เข้าใหม่เนาะอันนี้ก็
โอ้อันนี้ซื้อมาเสริมไปเรื่อย
ครับ อันนี้ก็
ต่อไปเด้อครับสิขยายอีกบ่หรือว่าพอซ้ำนี่
ก็คิดอยู่ครับคิดอยากขยายอยู่ก็ให้เบิ่งก่อนเนาะให้เบิ่ง
ครับ เดี๋ยวพอพันธุ์ดังๆมาทับนี่ก็ได้ลูกดีแล้วตัวเนี่ย ตัวนี้ก็อีก
ครับ
ปีปีนึงก็พอทับแล้วด้วยเนาะแม่นบ่
ปีครับประมาณปีเศษๆก็โอเคดอกนี้ก็ได้
ครับ อย่าเฝ้าทับแต่หัวปีแล้วว่าขี่ไล่จากสองปีกว่าเด้อค่อยทับเพิ่นว่า
ประมาณสองปีเจ็ดปีสองปีแปดเนาะ
ส่วนมากเห็นมันขึ้นพากันทับโลดเพิ่นว่าลูกมันบ่สมบูรณ์
ครับ
น้อยก็สิได้ลูกดีๆคันลูกเรียนรู้บ่อยากพัฒนาเองก็ไปซื้อเอาตัวใหญ่ๆในฟาร์มเพิ่นโลด ก้าวกระโดดคือเพิ่นได้ไหมเนาะ
ทุนทุนบ่ซ้ำหลายก็เลยเฮาค่อยเป็นค่อยไปเอาเนาะ
ครับเอาเอาแบบไทยบ้านจังซี่ล่ะเนาะ
ครับ
ค่อยเป็นค่อยไปค่อยพัฒนาลูกเกิดมาก็ได้เป็นแสนคือกันเด้อล่ะควายไทยบ้านซุมื้อก็ได้ เพิ่นก็ไปเข้าฟาร์มอีกเพิ่นก็อัพราคาไปอีกค่ายี่ห้ออีกพุ่นได้ซุมื้อเนี่ยอย่างง่ายๆกินยาก็บ่ทันได้หลายดอกเนาะแม่นบ่เฟียงเราก็อัดไว้หลายอยู่พี่น้องคอกก็เฮ็ดแบบง่ายๆเด้ครับนี่พุ่น
ครับ ง่ายๆแบบบ้านๆเฮา
แต่ว่าแข็งแรงเด้ครับเป็นเหล็กผสมไม้พุ่นเด้เนี่ยบ่ธรรมดาเด้ครับพุ่น ถือว่ามั่นคงอยู่ครับคอกเพิ่นก็ได้กางมุ้งให้อย่างดี เลี้ยงควายซุมื้อนี่ยุงใบกัดเลยเนาะ พี่เนาะแม่นบ่
ครับผม
ดูแลก็ลูกพุ่นเด้พี่น้องซุมื้อเนี่ย เพราะว่าควายเอามาแพงแม่นบ่
ได้ได้เลี้ยงกระหักมันเนาะ
นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งตัวนี้ว่าย่านคนได้ครับนี่สาวซ้ำน้อยนี่
น่ามะ
ตัวอันสาวสาวกลางเจ้าซื้ออย่างก่อนเนี่ยตั้งซื้อ
ถุงเงินครับ
ตัวเงิน
ครับ
ตัวนี้ดิ
ตัวนี้ งามตาครับ
โอ้งามตา
ครับ
ตั้งซื้อเอาเลิกก็ใช้เบิดด้วยถึงครับงามตาน้องงามตาเอามาได้แท้รักนี้แล้วคุณ
ครับ เออลูกสร้างอุดร
โอ้ลูกสร้างอุดร
ครับ
อันนั้นลูกเก้าเจริญทั้งสองตัวนี่สร้างอุดร
ครับ
สร้างอุดรผมก็ไปเบิ่งในงานที่ผมโตบักใหญ่พุ่นโอ้ใหญ่กว่ามูลหรอกไว้ที่ผมเห็นสูงเทอเลอร์เลย เข้างานที่แรกผมตกใจแล้วมาสูงคักแท้สนุก เอานี่แหละครับคลิปนี้ก็มาถามข่าวถามข่าวเราซื้อขันเราได้ลูกสาวอีกหรือว่าเราซื้อคำว่าเพิ่มอีกก็สิมาขออนุญาตอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะเนาะคุณพี่เนาะ
ครับผม
เอาคลิปนี้เขาเว้าซ้ำนี่แล้วเนาะ
ครับผม
รบกวนเวลาทำงานเราด้วยครับไปดึงเรามาจากพูดก่อสร้างบ้านเจ้าของอยู่บนพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ผู้ใดมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อ เอฟ ซี ทั้งชุมแพก็ได้พี่น้องครับเป็นคลิปแรกเด้อครับนี่ที่มาฝากชุมแพทั้งนี้ครับบ่แม่นฝากทั้งบ้านผมเนาะเอาขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ